สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับดิฉันค่ะ ดรนุกกี้นะคะ เทปนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเทป Exclusive แล้วก็ Special มาก ๆ นะคะ เราค่ะจะพาคุณนะคะมาบุกสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะคะ ของบริษัท AIYARA PLANET ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่นี่แล้วค่ะ แต่ข้างในจะเป็นอย่างไรนะคะ ดิฉันบอกเลยค่ะว่าทันสมัยเลิศหรูอลังการ แต่มีพลังบวกเยอะมาก ๆ นะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามกันเข้าไปดูเลยค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับดรกัปปนาทบุญราศีหรือว่าดรโก้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับดรนุกครับ
สวัสดีค่ะดรโก้ค่ะวันนี้ขออนุญาตนะคะ ให้ดรโก้พา
ยินดีมากเลย
ชมสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะคะของ AIYARA PLANET นะคะดรโก้ค่ะอยากจะทราบค่ะว่าสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ครับ ตั้งอยู่ที่ซอยนาคนิวาส6นะครับ ติดกับเลียบด่วนนะครับ
ค่ะ
ประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ
ค่ะ
ใกล้กับเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับแล้วก็โลตัสนะครับเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงมากครับ
โห ค่ะ
พื้นที่นี้ครับ
โห ต้องบอกว่ามาง่ายสะดวก
มาง่ายสะดวกครับ
ค่ะ อยากจะให้พูดถึงแนวคิดแล้วก็การออกแบบของตึกนี้ว่าเป็นอย่างไรเพราะว่านุกดูนะคะ เรียบหรูแต่ว่าทันสมัยแล้วก็สบายตามากเลย
ครับ การออกแบบเนี่ยจะเน้นอันดับแรกก็คือเรื่องของแบรนด์ก่อน ให้ตรงอัตลักษณ์ของเราซึ่งมีการกำหนด
ค่ะ
CI ไว้ จากเดิมเนี่ยเรากำหนดแบรนด์เป็น
ค่ะ
Trendy and Value นะครับปรับคำว่า
อ๋อค่ะ
Value เนี่ยให้กลายเป็น Luxury
Luxury ค่ะ
จนทั้งกลายเป็นภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ
โอ้โหแสดงว่าปีนี้ไอยราจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าปรับจาก
ครับ
value กลายเป็น luxury ไหนนุกขออนุญาตดูนะคะได้ข่าวว่าไม่ว่าจะเป็นที่โซฟาหรือว่าหมอนอันนี้
ตั้งแต่กราฟิกตั้งแต่ลายเส้นตั้งแต่สีโทนสี mood and tone เนี่ยปรับหมดเลยครับ
ค่ะ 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 โอ้โห
คือต้องดูแล้วเนี่ยสะท้อนถึงแบรนด์
ค่ะ
1โทนสีต้องได้ตาม
ค่ะ
CI นะครับตามเบอร์สี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตัวกราฟิกต่างๆเนี่ยต้องมีความโค้งมีความมน เพราะโลโก้เราเนี่ยเป็นโลโก้ที่มาจากเศียรช้าง
อืม เป็นอันนี้ค่ะ
เป็นความมนนะครับโลโก้เนี่ยปกติเนี่ยจะมีความซับซ้อนนิดนึงก็เลยมาลดทอนรายละเอียดลงมาเพื่อให้เกิดการจดจำได้ง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็น element แบบนี้ขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วก็ไปทอพรมมาให้ดูเหมือนกับว่าเป็นลาย
ดูเก๋มาก
element ของไอยาลา
โห ทุกอย่างคือตอบโจทย์
นะครับ
CI แต่ว่าความรู้สึกหนึ่งที่เข้ามารู้สึกเหมือนบ้านอ่ะแล้วก็ไม่เหมือนสำนักงานไม่เหมือนออฟฟิศทำงาน
คือละเอียดมาก ครับ ตั้งแต่ต้องถอดรองเท้าแล้วปิดรองเท้าเข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันสะอาดมันดูเหมือนบ้าน
ใช่ ค่ะ
บางคนบอก rebrand เหรอ rebrand เหรอบอกว่าไม่เชิงจะเป็น
ไม่ใช่
rebrand แต่สะท้อนแบรนด์ได้ชัดมากขึ้นมากกว่าครับ
ค่ะ ต้องเรียกว่าเป็นบริษัทขายตรงที่มี brand identity ที่ชัดเจน
ครับ
ต้องเรียกว่า การที่นุกเดินเข้ามาในครั้งนี้นุกเห็นความชัดเจนของความเป็นไอยรา
ครับ
มากๆ แล้วก็ตอบโจทย์ของความ trendy แล้วก็ luxury เลย
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะต้องค่อยๆเดินขึ้นไปทุกชั้นแล้วนะคะตอนนี้มีกี่ชั้นคะ
ทุกชั้น ทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งดาดฟ้าเป็น 6 ชั้นนะครับโดยชั้นที่1นะครับเป็นฟังก์ชันของการให้การต้อนรับ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้ามาเบิกสินค้ามานั่งคุยธุรกิจกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จ่ายสินค้าที่นี่แล้วก็มาเยี่ยมชมนะครับ
อื ม
ข้อมูลต่างๆของบริษัทนะครับชั้น
ค่ะ
2 จะเป็น co-working space แล้วก็มีห้องประชุมให้อีก 1 ห้อง
อ๋อ
นะครับ ชั้น 3 ก็เป็นโซนของพนักงานขึ้นไปจนถึงชั้น
ได้
6 ครับดร.นุกครับ
ค่ะ อ๋องั้นเดี๋ยวเราตามกันขึ้นไปดูดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างได้ค่ะเดี๋ยวตามมาเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
แต่ละชั้นนะครับ ครับ ครับ ครับตรงนี้ดร.นุกครับ
ไปค่ะ
อันนี้ถ้าจะให้รายละเอียดนะครับ ก็
ค่ะ
เป็นทางสายมูนิดนึงตรงที่ว่าไอยราเนี่ยนะครับ ผมเองโดยส่วนตัวเนี่ยมีความศรัทธาในองค์พระพิฆเนศนะครับเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ค่ะ
จนเป็นที่มาของชื่อไอยรา
ค่ะ อื
นะครับ
ม
แล้วองค์นี้เป็นการปั้นพิเศษขึ้นมานะครับ
ค่ะ
โดยที่ปั้นมาเป็นปางเฉพาะชื่อว่าปางไอยเลศวรนะครับ
พยา
จะเน้นความเบาสบาย แล้วก็เวลามองพระพักตร์ท่านเนี่ยจะรู้สึกว่าอิ่มเอิบนะครับ เหมือนท่านเมตตาและประทานพรนะครับ
ค่ะ อันนี้คือจรรยาบรรณ
ครับ
การทำธุรกิจ AIYARA PLANET เหรอคะ
ครับ ผมคิดว่าความแตกต่างของอาชีพขายตรงกับอาชีพอื่นๆเนี่ยครับ
ค่ะ
จุดที่แตกต่างเนี่ยคือเราต้องมีจรรยาบรรณที่ชัดเจนนะครับตรงนี้ก็เป็นการอ้างถึงพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ค่ะ อืม
9 นะครับท่านได้พระราชทานนะครับ
ค่ะ
เรื่องจรรยาบรรณเอาไว้ว่าทุกอาชีพต้องมีจรรยาบรรณเป็นของตนเองนะครับก็เลยมีการกำหนดจรรยาบรรณของ
อืม ค่ะ
AIYARA PLANET 8 ข้อนะครับ
ค่ะ
ที่จะทำให้พอเราอยู่รวมกันอย่างมีความสุข
โอ้โห
นะครับ ก็ใช้จรรยาบรรณนี้มาตั้งแต่เปิดบริษัทมาก็เกือบ 12 ปีแล้วครับ
เดี๋ยวกันนะคะก่อนที่เราจะไปคุยกันต่อเรื่องของไอยราตอนนี้หันมาเห็น product ตรงนี้อันนี้คือเป็น
ครับ
product ทั้งหมดของไอยราที่มีอยู่เลยไหมคะ
ใช่ครับ Product แต่ละรายการที่เป็น Product เด่นๆนะครับ
ค่ะ
มีงานวิจัย มีรางวัล การประกวดชนะเลิศระดับนานาชาติมาก็จะติดตั้งโชว์ที่นี่ครับ
ค่ะ
เพื่อที่ให้นักธุรกิจเขาเข้าถึง Product นะครับ
ค่ะ
แต่ละรายการนะครับ
คือต้องบอกว่าอันนี้คือพระเอกเลยไหมคะ
พระเอกเลยนะครับ
เอมูล่า X นะคะใครไม่รู้จักนี่ถือว่าไม่ได้รู้จักไอยรา
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้เป็นสารสกัด งาดำเซซามีนนะคะ
เซซามีน จากงาดำนะครับ
ค่ะแล้วถัดมาตัวไหนที่ขายดีอยู่คะตอนนี้
ตัวที่กำลังมาเป็นพระรองของ
ค่ะ
Emura X ก็คือ Emura 19 นะครับ
เอมูล่า19คือตัวนี้ค่ะ
เพราะว่าในช่วงเกิดมาในช่วงสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 แล้วก็งานวิจัยไปเจอว่ามีส่วนช่วยป้องกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
โรคระบาดในช่วงที่ผ่านมาจึงทำให้เขากลายเป็นพระรองณเวลานี้นะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วน Emura O เนี่ยนะครับเป็น original คือเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับ รูปทรงก็จะเป็น
ค่ะ
รูปทรง 12 ปี
ยังเป็นกระปุกที่แบบว่า
ใช่ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้เลยเพราะถ้าเปลี่ยนเนี่ยลูกค้าอาจจะหายก็ได้
ที่แบบ ใช่
จึงต้องยอมว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้ครับ
อันนี้นุกขอบอกจริงๆนะคะว่าบางทีอะค่ะคนเราการทำแบรนด์เนี่ยอยากจะเปลี่ยนให้เป็นรูปลักษณ์ทันสมัยแต่ว่าบางคนเนี่ยจำรูปแบบแบบนี้เอาไว้เมื่อเราเปลี่ยนเขาหาไม่เจอเขานึกว่าเราหายไปจากท้องตลาดแล้ว
ใช่ ใช่ โดยเฉพาะอาหารเสริมเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยเวลาเขาทานอะไรแล้วดีเนี่ยเขาจะไม่อยากจะเปลี่ยนและไม่แน่ใจว่า
ใช่ค่ะ
นี่ใช่สูตรเดิมไหมพอเราเปลี่ยนแพค่เกจจิ้งเนี่ยเขาไม่แน่ใจว่าที่เขากินอยู่เนี่ยมันใช่ไหมมันจะกลายเป็นช่องว่างของการตลาดอีกจึงคิดว่าต้องรักษาเอาไว้
ใช ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นสูตรดั้งเดิม
อ้าวแล้วตัวนี้ค่ะเมื่อก่อนนุกเห็นตัวนี้นุกเห็นสายกีฬาชอบมากเลยอะ
ครับสำหรับคนที่ต้องการความอึดอดทนในการออกกำลังกายเพราะเขาเนี่ยสามารถจะกระตุ้นการสร้างพลังงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ลดการอ่อนล้าของกล้ามเนื้อลดการเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับหัวใจทำงานดีขึ้นด้วยนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
น้ำเนื้อผลมะม่วงหิมพานต์
ค่ะคือทั้งหมดนี้มีแต่งานวิจัยเนาะใช่ไหมคะ
นะครับ เน้นเรื่องงานวิจัยเพราะคิดว่าโลกยุคใหม่เนี่ยต้องการความจริงต้องการความถูกต้องต้องการที่มาที่ไปนะครับไม่งั้นจะกลายเป็น
ค่ะ ค่ะ
Product ที่ไม่มีความแตกต่างและไม่สามารถจะสู้กับ Product ที่มาจากต่างประเทศได้
ค่ะจริงค่ะ
นะครับ ตรงนี้เป็นไอยราคาเฟ่ครับดร.นุกครับเป็นพื้นที่สำหรับรองรับนักธุรกิจที่เข้ามาสนทนาธุรกิจมาประชุมวางแผนการทำงาน
ค่ะ
หรือมานั่งรอข้างบนนะครับข้างบนนี้ก็จะมีบรรยากาศเหมือนกับ co-working space นะครับที่สามารถจะมานั่งทำงานก็ได้
ค่ะ อื
มาไลฟ์สดก็ได้มาประชุมทีมก็ได้นะครับโดยจะมี
ม โอ้โฮ
กาแฟสดเนี่ยไว้บริการฟรีมีขนมมีมาม่าเผื่อว่าหิวไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับเขาจึงรู้สึกว่าที่นี่เหมือนบ้าน
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ โอ้โฮ เหมือน
นะครับ
เหมือนยิ่งขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งรู้สึกเหมือนบ้านขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะบอกค่ะว่าที่นี่นะคะเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะน้องๆของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เขาจะมีพื้นที่เอาไว้ให้คนมานั่งคุยกัน
ครับ ใช่
ทำงานกันแบบ relax อันนี้คือไม่กล้าเสียงดังเพราะทุกท่านกำลังทำงานกันอยู่นะคะ
ครับ ในชั้น2เนี่ยเราก็จะมีห้องประชุมเล็กๆบางทีเขาต้องการ ความสงบนะครับในการประชุมกันแล้วก็มีห้องนี้เอาไว้บริการนะครับรถนุกเพื่อที่จะได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาประชุมทีมกันหรือมาสอนออนไลน์กันที่นี่นะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
ในขณะเดียวกันห้องนี้สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องสตรีมมิ่งได้นะครับสังเกตเรามี
ค่ะ
blue screen green screen เอาไว้
ค่ะ ค่ะ
สำหรับการทำไลฟ์สดนะครับหรือว่าการทำคอนเทนต์สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับห้องนี้เป็นห้องที่จำเป็นมากในยุคปัจจุบันนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ดรก้องขาตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นอะไรคะ
ครับ นี่คือชั้นที่3ครับเป็นชั้นที่เป็นส่วนของพนักงานเป็นต้นไปจนถึงชั้น6เลยครับ
โอ้
ซึ่งตรงโซนนี้จะเป็นโซนของทีมการตลาดนะครับซึ่งทีมการตลาดก็จะเครียดหน่อยนึงจึงทำให้ดูสนุกมากขึ้นสว่างสว่างนะครับแล้วก็มีที่
ค่ะ ค่ะ อื ม
พักผ่อนมากขึ้นมีหลายๆมุมเพราะว่าเขาต้องคิดนะครับต้องทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาต้องทำกิจกรรมใหม่ๆออกมานะครับโซนนี้เป็นโซนที่เครียดมากครับ
ค่ะ โอ้โฮ โซนนี้เครียดเหรอคะแต่ดูพนักงานหรือว่าดูทุกคนดูสนุกดูแบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสอันนี้คือเป็นสโลแกน
เป็นสโลแกนไอยราครับก็คือว่าเรา
ใช่ไหมคะ
we care แปลว่าการใส่ใจ we share คือการแบ่งปัน
ค่ะ
we grow ก็คือเติบโตไปด้วยกันซึ่งเป็น keyword สำคัญของการอยู่ร่วมกันในองค์กรไอยรานะครับถ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
องค์กรอยู่ด้วยกันเนี่ยมนุษย์กับมนุษย์เนี่ยถ้าใส่ใจกันอ่ะมันจะเกิดความผูกพัน
ค่ะ
ถ้ามีการแบ่งปันกันอ่ะจะรู้สึกถึงความเป็นครอบครัว
อืม
นะครับแล้วถ้าเราพูดถึงการเติบโตร่วมกันเนี่ยมันมีพลังขึ้นมาอยากทำสิ่งใหม่ๆร่วมกันครับ
ค่ะ โอ้โฮ เดี๋ยวก่อนนะคะ เหลือบตาไปเห็นอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าสงสัยจะเป็นห้องที่สามารถสร้างผลงาน masterpiece ได้ จริงหรือเปล่าคะดรโก้คะ
ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นห้องอะไรคะ เหมือนมองไกลๆ
ห้องนี้เป็นห้องประชุมรถนุครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นห้องประชุมที่ปรับสภาพแวดล้อมให้ดูเหมือนกับว่าเรากำลังมานั่งคุยกัน
อ๋อ
มากกว่าการมาประชุมกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ เพราะเวลาเราผ่อนคลายดร.นุกจะพบว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่เราผ่อนคลายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สมองเราจะเปิดกว้างมากขึ้นและปัญญามันจะผุดขึ้นมาแต่ถ้าเกิดนั่งประชุมกันแล้วอึดอัดเหมือนกับ
อืม ค่ะ
เข้มมากเลย
ค่ะ
อึดอัดมากเลยนั่งจ้องหน้ากันอย่างเงี้ย
ค่ะ อามัน
มันจะคิดไม่ออกแล้วก็อึดอัดห้องนี้จะเป็นห้องที่พนักงานเขาจะมาระดมสมองกันนะครับมาประชุมพูดคุยกันเหมือนเรานั่งอยู่ที่บ้านแล้วต้องลองนั่งดูนะครับจะรู้สึกว่าเหมือนเรานั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็คุยงานกัน
ค่ะ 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 ขออนุญาตค่ะ สบาย ค่ะ
นะครับบางคนขึ้นไปนั่งข้างบนแล้วก็พิงเอนอย่างเงี้ย
อืม อา จะเอาเก้าอี้เอาอะไรมานั่งกันก็ว่ากันไป
หรือจะเอาไปย้าย big bag ข้างหน้ามาแล้วก็มานั่งประชุมกันตรงนี้
ค่ะ
ทำให้เขารู้สึกว่ามันผ่อนคลายไม่ตึงเครียดเกินไปแล้วความคิดดีๆเนี่ยมันจะผุดออกมาจากความคิดที่อิสระและผ่อนคลายเพราะไอยราเนี่ยนะจะมีคอนเซปต์คือ
ค่ะ อืม
บ้านวัดโรงเรียน คำว่าบ้านเนี่ยทำให้รู้สึกว่าอบอุ่น
อา ค่ะ
นะครับรู้สึกว่าปลอดภัยนั่นคือบ้าน
ค่ะ ค่ะ
วัดก็คือเป็นแหล่งบ่มเพาะ
อา
จิตใจของคนที่อยู่ที่นี่
ค่ะ
เป็นแหล่งทำความดี
ค่ะ
เป็นแหล่งเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ส่วนโรงเรียนก็คือเป็นแหล่งพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่เป็นมืออาชีพแล้วก็ประสบความสำเร็จดังนั้นที่นี่จึงใช้คำว่าไอยราบวรนิเวศครับ
ค่ะ อ้อ AIYARA บวรนิเวศ บ้านรู้สึกมาละ
รู้สึกนะ
อ่ะ วัดเดี๋ยวรอดูก่อน โรงเรียนเมื่อกี้เห็นละ
ครับ
โรงเรียนสอนที่ไป
สอนธุรกิจ
สอนธุรกิจเรื่องของออนไลน์เรื่องของอะไร
ครับ
ซึ่งนุกก็จะเห็นแต่ละชั้นก็จะมีห้องประชุมที่พร้อมว่าใครจะใช้
ครับ
ตรงไหนก็พร้อมละ เดี๋ยวเราจะรอดูวัด
ครับ
อันนี้ตอนนี้AIYARAได้2นะคะ เดี๋ยวเหลืออีก1ค่ะว่าจะตอบโจทย์บ้านวัดโรงเรียนจริงหรือเปล่า
โรงเรียน
เดี๋ยวเราตามกันไปดูชั้นต่อไปค่ะ
ครับ
ดร.โก้ขาเมื่อกี้ก่อนที่เราจะขึ้นชั้น4ขออนุญาตแวบมาดูน้องใส่ใจกันสักนิดนึง
ครับ
คือห้องนี้ใช่ไหมคะ
ห้องนี้ครับเป็นห้องน้องใส่ใจซึ่งเป็นห้องที่
ค่ะ
ลูกค้าปัจจุบันเนี่ยเขาแชทเข้ามาคุยเขาโทรเข้ามาคุยเนี่ยนะครับก็ต้องน้องๆเป็นด่านแรกนะครับที่
ค่ะ อืม
รองรับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์หรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับก็จะเป็นน้องๆกลุ่มนี้แต่ส่วนมากที่เงียบเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้เขาแชทคุยกันมากกว่าการโทรศัพท์เข้ามานะครับ
ค่ะ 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 อ๋อ อ๋อ ก็
ก็จะเป็นจุดบริการที่สำคัญมากครับแล้วบรรยากาศก็ไม่อยากให้เขามาเหมือนกับ
ค่ะ
นั่งทำงานให้เขาเหมือนกับอยู่บ้าน
อา ค่ะ
เพราะเวลาเขามองมาเหมือนเขาอยู่ที่บ้านมีการตกแต่งมีการ decorate ต่างๆแล้วก็มี
อืม
big bag เผื่อจะมาเอนนอน relax
ค่ะ อ๋อ ถ้าเมื่อยเหนื่อย
นะครับเมื่อยก็มานอน
ค่ะ
นะครับนอนแผ่หลากันตรงนี้เลยกาแฟแก้วหนึ่ง
ค่ะ อา
<laughs> ก็ผ่อนคลาย
ก็เอามาทานกันตรงนี้ได้เลยสบายๆ
ใช่ใช่
แต่ดูแล้วน้องๆ น่าจะถนัดออนไลน์แล้วก็ตอบแชทกันเร็วมากเลยนะคะตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
ได้งั้นเดี๋ยวเราไม่กวนนานค่ะ เดี๋ยวน้องๆเขาจะได้ใส่ใจนะคะ ผู้บริโภคแล้วก็สมาชิกทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูชั้น 4 กันแล้วค่ะ